ครับเรียนวิชาดนตรีกับคุณครูมิกนะครับ วันนี้เข้าสู่ อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ เรียนเกี่ยวกับเรื่องของประเภทวงดนตรีไทย แล้วก็เกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยด้วยเนาะในคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้ชมไปก็จะมีเรื่องราว แล้วก็ท่านอาจารย์เสรีได้อธิบายกันไปนะครับ แล้วก็อ่ะโอเค ครูได้อธิบายไปแล้วนะครับ ประเภทวงของดนตรีไทยเนี่ยจริงๆแล้วมี สาม ประเภทวงเนาะนั่นก็คือวงปี่พาทย์และวงเครื่องสาย และสุดท้ายนี้นะครับโค้งสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เรียนเกี่ยวกับวงดนตรีไทยนี่ก็คือวงมโหรี ซึ่งวงมโหรีเนี่ยก็จะมี ลักษณะการบรรเลงนะครับ แล้วก็เครื่องดนตรีที่แตกต่างออกไป เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ทำความเข้าใจง่ายๆ คือการนำสองวงนี้ครับ ระหว่างวงปี่พาทย์และวงเครื่องสายนะครับ มาผสมรวมวงกัน แต่จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป เล็กน้อยนะครับ แล้วท้ายคลิปวิดีโอคุณครูจะมีใบงานให้นะครับ เพื่อเป็นการทบทวน สี่ คลิปวิดีโอนี้กับ สาม ประเภทวงของดนตรีไทยแล้ว อี พี ที่ ห้า เราจะขึ้นสู่ บทเรียนใหม่กัน ไปชมกันนะครับ
ท่านผู้มีดนตรีไทยในหัวใจที่เคารพรักครับ รายการวีดิทัศน์ว่าด้วยความรู้เรื่องดนตรีไทย นำท่านไปสัมผัสกับวงดนตรีสองวงแล้วคือวงปี่พาทย์และวงเครื่องสาย คราวนี้เราจะแนะนำให้ท่านได้รู้จัก ใกล้ชิด กับวงอีกประเภทหนึ่งประเภทที่สามคือวงมโหรี เข้าใจง่ายๆครับประวัติของวงมโหรีนั้นก็คือการนำเอาวงปี่พาทย์ กับวงเครื่องสายมาบรรเลงผสมวงกัน แต่ไม่ใช่อยู่ๆก็เอาวงปี่พาทย์ตั้งเข้าแล้วก็เอาวงเครื่องสายมาผสม โบราณอาจารย์ ทางดุริยางคศิลป์ของไทยเราท่านละเอียดรอบคอบครับมีความรู้แจ่มแจ้งมากท่านรู้ว่าถ้าเอาอย่างนั้นนะครับอยู่ๆเอาปี่พาทย์กับเครื่องสายมารวมกันบรรเลงเข้าเครื่องปี่พาทย์จะกลบเสียงเครื่องสายหมด เพราะฉะนั้นท่านจึงใช้วิธีย่อส่วนเครื่องดนตรีต่างๆในวงปี่พาทย์ ให้เล็กลงมีส่วนเล็กลงผมมีตัวอย่างให้ท่านชมครับ ครับ นี่คือขนาด ของ ระนาดเอกจากวงปี่พาทย์นะครับและนี่ คือวง ระนาดเอกจากวงมโหรีท่านจะเห็นว่ามีส่วนและขนาดห่างไกลกันมาก นี่คือเทคนิค ของโบราณอาจารย์เราซึ่งท่านฉลาดทำไม่ใช่เล็กแต่ส่วนแต่ผืนนะครับ แม้แต่ไม้ตี ท่านก็ย่อส่วนเล็กกว่ากันเพราะฉะนั้นเมื่อนำมาบรรเลงผสมกันเสียงก็ผสมกลมกลืนฟังแล้วก็ได้ยินทั้งเสียงเครื่องสายและมโหรีดังผสมผสานพร้อมกันออกมาครับ คราวนี้เราไปกันที่วงมโหรีครับ ท่าน คงได้เห็นนะครับอย่างนี้นะครับ คือเครื่องดนตรีวงที่เรียกว่าวงมโหรี เครื่องปีพาทย์นั่นเองแต่ว่าย่อส่วนลงทั้งหมด ครับทุกชิ้นเลยอย่างฆ้องเคิงนี่ย่อหมดนะครับของวงของวงใหญ่ของปีพาทย์นั้นเอาออกไปเลยของวงเล็กเลื่อนมาเป็นฆ้องวงใหญ่ของวงมโหรีแต่ไม่เรียกว่าฆ้องวงใหญ่ครับเรียกว่าฆ้องวงกลางแล้วก็เพิ่ม ฆ้องเล็กขึ้นมาซึ่งมีเสียงเล็กแหลมทีเดียว วงมโหรีเป็นวงดนตรีที่ค่อนข้างมีอิสระ ครับบรรเลงเพลงต่างๆได้อย่างกว้างขวางงานนั้นก็สุดแล้วแต่ปัจจุบันได้วิวัฒนาการไปถึงขั้นมโหรีเครื่องมโหฬารครับมีผู้บรรเลงมีเครื่องดนตรีเป็นร้อยเป็นพันก็มี โดยลักษณะการผสมวงนั้นชัดแจ้งคือเอาวงปีพาทย์ย่อส่วน บรรเลงผสมกับ วงเครื่องสายมีเครื่องดนตรีอยู่ชิ้นเดียวครับที่เข้ามาโดยที่ไม่เคยมีทั้งในวงปีพาทย์และในวงเครื่องสายคือเครื่องดนตรีชิ้นนี้ครับ เราเรียกกันว่า ซอสามสายครับซอสามสายนั้นเดิมทีอยู่ในวงขับไม้ สำหรับขับกล่อมพระบรรทมบ้างครับขับบูชาเทพเจ้าสรรเสริญสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆก็ว่ากันไป แต่ว่าเมื่อมีการวิวัฒนาการเป็นวงมโหรีโบราณอาจารย์ท่านเอา ซอสามสายจากขับไม้เข้ามาสีครอคนร้องด้วยนะครับ ซออย่างนี้ครับใครที่ศึกษาเรื่องดนตรีไทยคงจะทราบดี พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองแห่งบรมราชวงศ์จักรี ทรงเป็นนักซอ สามสายฝีมือเอก แล้วก็ทำให้เกิดเพลงอันเป็นอมตะขึ้นเพลงหนึ่งในวงการดนตรีไทยมาตั้งแต่ครั้งนั้น คือท่านทรง พระสุบินบรรทมแล้วทรงพระสุบินว่ามีเทพหรือเสด็จไปในดินแดนอันงดงามทีเดียว ได้ไปทรงฟังการ บรรเลงเพลงสวรรค์ แล้วก็ทรงจำมาได้ ครั้นทรงตื่นพระบรรทมแล้วยังจำเพลงทั้งหลายได้อย่างแจ่มแจ้ง ก็ทรงสีซอสามสาย คู่พระหัตถ์ แล้วเพลงนั้นก็มีชื่อว่าทรงพระสุบิน หรือเพลงบุหลันเลื่อนบ้างบุหลันเลื่อนลอยฟ้าบ้างมีหลายชื่อครับเพลงนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นเพลงประจำสำหรับซอสามสายเพราะถือกันว่าเป็นรูปแบบที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระราชทานไว้แก่วงการวันนี้เรามี ซอสามสายมาให้ ท่านฟังด้วยครับจะขอให้ผู้บรรเลงนั้นบรรเลงเพลงทรงพระสุบินหรือเพลงบุหลันลอยเลื่อนเดี่ยวด้วยเพลงสามสายฟังกันก่อนครับ ท่านผู้รักดนตรีไทยที่เคารพครับ เรื่องราวของดนตรีไทยนั้นมีอยู่มากมายถ้าจะว่าโดยละเอียดกันแล้วเห็นจะต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน นะครับเพื่อความเหมาะสม วิดิทัศน์ของกรมศิลปากร ว่าด้วยสิ่งควรรู้เรื่องดนตรีไทย ก็จะปิดท้ายรายการลงด้วยการบรรเลงเพลงมโหรีมีขับร้องโดยนักร้องชายและนักร้องหญิงเพลงนั้นเป็นเพลงอมตะ ครับคือเพลง ลาวดวงเดือน
โอ ละนอ ดวงเดือนเอ่ยที่มาวาว รักเจ้าสาวคำ ดวง โอ้ดึกแล้วน้องพี่ขอ ลา ลวงอกพี่เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ๋ย ขอลา แล้ว เจ้าแก้วโก ตุม ที่นี่รักเจ้าน้องขวัญตา เรียมจะ นาย มาเทียมโอเจ้าดวงเดือนเอ๋ยจะหานาย มาเทียมโอเจ้าดวงเดือนเอ๋ย
หอมกลิ่นเกสร เกสรดอกไม้
หอมกลิ่นคลายคลายเจ้าสู่ของเรียมเอ่ย
หอมกลิ่นเกสร เกสรดอกไม้
หอมกลิ่นคลายคลายเจ้าสู่ของเรียมเอ่ย
หอมกลิ่นกลุ่นครัน
หอมนานยังบ่เคยเนื้อหอมสามเชยเอ่ยเรา ละเนอ เนื้อหอมสามเชยเอ่ยเรา ละเนอ โอ ละนอ นวลตา เอ๋ยที่นี่รัก แสนรักดังดวง ใจ โอ้ เป็นกรรม ต้องจำจากไกล อกพี่ อะไร รักเจ้าดวงเดือนเอ๋ย
เห็นเดือน แรม เกิดกลาง เวหา
พี่ทนทุกข์ ทุกข์ทนโอ้เจ้าดวงเดือนเอ่ยพี่ทนทุกข์ ทุกข์ทนโอ้เจ้าดวงเดือนเอ่ย
เสียงไก่ขันคาน หวานเจือยแก้ว หวานสุดแล้วหวานแก้วเจือยเอ่ย เสียงไก่ขันคาน มันหวานเจือยแก้ว หวา นสุดแล้วหวานแก้วเจยเอ่ย
ถึงจะหวานสนอ หวานเพราะกระไร เลยบ่แม่นซ้ำเชยเอ้ยเรา ละเนอ บ่แม่นซ้ำเชยเอ้ยเรา ละเนอ